วันนี้นะคะเราไม่ได้พามาดูห้องน้ำธรรมดาแต่เป็นห้องน้ำ งบ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรกันบ้าง สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เอาไปแล้วมันจะใช้งานยังไงและเราจะต้องไปต่ออะไรเพิ่มยกไปเนี่ยค่ะก็สามารถจ้ำต่อได้เลย พื้นมันเป็นพื้นตีนไก่แบบนี้เวลาอาบน้ำเนี่ยมีฝักบัวด้วยมันจะรั่วออกยังไงโอ้ข้างในเป็นห้องน้ำที่ใช้งานจริงๆได้เลย ใช้กับรีสอร์ทใช้กับบ้านพักคนงานออฟฟิศสำเร็จรูปสำนักงานชั่วคราวสำนักงานกรมทางหลวงพวกนี้นะคะก็สามารถจะใช้ห้องน้ำตัวนี้ได้หมดเลยในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเรามีโปรโมชั่นส่งฟรีแจกเลยส่งฟรี สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพามาดูห้องน้ำงบ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นห้องน้ำสำหรับบ้านพักคนงานรีสอร์ทสำเร็จรูปหรือว่าห้องน้ำชั่วคราวนะคะที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่างบ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยได้อะไรบ้างคุ้มค่าขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะนี่เลยจ้า อันนี้นะคะเป็นห้องน้ำในงบ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะก็จะเป็นห้องน้ำทั้งหมดห้าห้องนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นห้องน้ำขนาด หนึ่งจุดสองเก้า คูณ หนึ่งจุดสองเก้า นะคะสูง สองจุดสี่ เมตรนี่ฟังก์ชันก็จะครบหมดเลยนะคะเป็นห้องน้ำลวดยาวแบบนี้เลยทีนี้นะคะเราพามาดูรอบๆกันก่อนดีกว่าทุกครั้งอ่ะเราจะพาไปดูข้างในก่อนแต่วันนี้เราจะพามาดูข้างนอกก่อนนี่จ้ะพามาดูข้างหลังก่อนเลยข้างหลังนะคะก็จะประกอบด้วย power plug นะคะนี่ท่อให้เรียบร้อยนะคะนี่แล้วก็พัดลมดูดอากาศสำหรับที่เวลาเรายกไปเนี่ยค่ะก็สามารถจ้ำต่อได้เลยลูกค้าหลายท่านเนี่ยถามสงสัยมามากว่าไอ้ห้องน้ำสำเร็จรูปเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยใช้อยากจะรู้ว่าเอ้ยเอาไปแล้วมันจะใช้งานยังไงแล้วเราจะต้องไปต่ออะไรเพิ่มไม่ต้องต่ออะไรนะคะอันดับแรกคือต่อไฟ นี่อันดับที่สองนะคะก็คือท่อชักโครกตัวนี้เป็นท่อชักโครกนะคะ ท่อน้ำทิ้งนี่และนี้ก็เป็นท่อน้ำดีนะคะ แค่นี้เองนะคะก็สามารถใช้ได้แล้วง่ายไหมเอ่ยง่าย ถ้าเวลาไปต่อหน้างานนะคะเราก็จะจอยทั้งหมดนี้นะคะแล้วก็ฝังถังบำบัด ข้างล่างแค่นี้เองค่ะหนึ่งลูก หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็อยู่แล้วค่ะสำหรับห้าห้องง่ายๆอ่ะทีนี้เราเห็นข้างหลังกันแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมเราพามาดูข้างในก่อนนะคะนี่ข้างหน้าก็จะประกอบด้วยกล่องใส่สวิตช์ไฟนี่ก็จะเป็นกล่องสวิตช์กันน้ำแบบนี้นะคะนี่ ข้างในนะคะฟังก์ชันใช้สอยเนี่ยก็จะครบครันมากๆก็จะเป็นตัวพัดลมดูดอากาศ นี่ฝักบัวฝักบัวเราก็ไม่ได้ใช้แบบกองแกงนะคะทุกคนเป็นฝักบัวปรับระดับหัวได้ด้วยนี่ตัวชักโครกชักโครกอะค่ะเราก็คือจะทำเป็นชักโครกออกหลังอยู่แล้วกล่องใส่กระดาษทิชชู่อ่างล้างหน้านะคะกระจกนี่ฟังก์ชันครบครันทีนี้หลายคนสงสัยมากว่าเฮ้ย พื้นมันเป็นพื้นตีนไก่แบบเนี้ยแล้วเวลาอาบน้ำเนี่ยมันจะรั่วออกยังไงโอ้ทางไหน นี่นะคะมี floor drain ไม่ต้องกังวลว่ามันจะรั่วออกข้างๆหรืออะไรเหมือนห้องน้ำแบบทั่วๆไปแบบนั้นนะคะก็คือจะรั่วออกทาง floor drain ก็คือเป็นห้องน้ำที่ใช้งานจริงๆได้เลย ทำไมหลายท่านถามบอกว่าทำไมคุณไม่ใช้กระเบื้องเซรามิกล่ะเนื่องจากว่ามันเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปนะคะทุกคนห้องน้ำสำเร็จรูปเนี่ยความหมายของเขาก็คือต้องน้ำหนักเบาไม่หนักเกินไปตัวนี้ก็จะช่วยลดน้ำหนักได้มาก สองก็คือกระเบื้องตีนไก่แบบนี้คือมันจะกันลื่นได้ดี อ่าฟังก์ชันใช้สอยและที่สำคัญคือมันทำความสะอาดง่าย อืมแล้วมันก็จะเหมาะกับต้นทุนที่ค่อนข้างที่อย่างลูกค้าบางคนเนี่ยงบไม่เยอะตัวนี้ค่ะก็จะเหมาะสมแล้วก็ฟังก์ชันการใช้สอยเนี่ยก็คือจะใช้งานได้ดี ได้ perfect เลยแหละ ทีนี้มีอีกเรื่องนึงเรื่องความปลอดภัยเรื่องความปลอดภัยนะคะเราก็จะมีเบรกเกอร์ให้ด้วย ของทุกอย่างอะค่ะก็คือกันน้ำหมดอยู่แล้ว งบ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย งบขนาดไหน ห้าห้องอะลูกค้าดูดิได้เหมือนกันหมดเลยนะทีนี้ก็มาเรื่องของฟังก์ชันการใช้สอยนะคะว่าห้องน้ำห้าห้องเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะก็หนึ่งก็คือจะใช้กับรีสอร์ทนะคะสองก็คือจะใช้กับบ้านพักคนงานออฟฟิศสำเร็จรูปสำนักงานชั่วคราวสำนักงานกรมทางหลวงพวกนี้นะคะก็สามารถจะใช้ห้องน้ำตัวนี้ได้หมดเลยหรือแม้แต่จะเป็นบ้านพักลูกค้าเองลูกค้าบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากได้ห้าห้องแบบห้องเดียวเราก็มีขายค่ะ หรือว่าจะแบบสองห้องเราก็มีขายเหมือนกันทีนี้นะคะมาพูดกันถึงเรื่องการขนส่งบ้างนะคะว่าการขนส่งอย่างห้องน้ำห้าห้องเนี่ยไปได้ไหมไปได้ยังไงนะคะบอกว่าไปได้นะคะสำหรับ Jiky House ไม่มีอะไรที่ขนไม่ได้นะคะจะออฟฟิศยาวขนาดไหนยืดขนาดไหนเราขนได้หมดค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นการขนโดยใช้เฮียบสิบล้อนะคะเฮียบสิบล้อเนี่ยยกไปการเตรียมพื้นเนี่ยลูกค้าหลายท่านเนี่ยกังวลมากเลยว่าบางทีอ่ะฉันเป็นไซต์งานฉันระยะยาวแหละสักประมาณอาจจะหนึ่งปีขึ้นไปแต่ว่าฉันจะต้อง move site อีกแล้วจะให้ฉันมาเทปูนทำฐานเนี่ยมันเปลืองเงินมากเลยทำยังไงได้บ้างอิฐบล็อกค่ะทุกคนลองได้เลยขาสี่ขานี่นะในแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกไปหรือว่าแค่ทำพื้นให้เรียบเนี้ยค่ะก็สามารถใช้งานได้แล้วจบเลยเท่านี้เองง่ายๆนะคะไม่มีอะไรมากพูดถึงเรื่องค่าขนส่งนะคะหลายท่านเนี่ยกังวลว่าห้องน้ำมันห้าห้องขนาดเนี้ยมันยาวขนาดเนี้ยแล้วค่าขนส่งมันจะต้องแพงมากเลยถ้าในกรุงเทพปริมณฑลในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเรามีโปรโมชั่นส่งฟรีแจกเลยส่งฟรีแต่ในกรุงเทพปริมณฑลนะถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยค่ะก็จะมีค่าขนส่งก็จะเป็น rate รถเฮียบสิบล้อซึ่งอันนี้เราดิวให้กับลูกค้าดิวกับขนส่งได้เลยเราก็คือไม่คิดเพิ่มแต่ถ้าจะประหยัดกว่านั้นอีกลูกค้าบอกว่าฉันมีรถของฉันเองให้ดิวรถมาขนเลยค่ะอันนี้ก็จะประหยัด save cost เข้าไปอีกก็เป็นสรุปและโปรโมชั่นนะคะสรุปห้องน้ำห้าห้องนะคะในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ option full option นะคะไม่ว่าจะเป็นกระจกอ่างล้างหน้าฝักบัวพัดลมดูดอากาศนะคะ ระบบ floor drain กันน้ำรั่วนะคะ พร้อมประกันรั่วซึมอีกหนึ่งปีเต็ม และที่สำคัญไม่มีใครกล้าให้ในตลาดได้เท่าเรา รับประกันโครงสร้างสูงสุด สิบห้า ปีเต็ม เรามั่นใจในคุณภาพสินค้าของเราค่ะ ว่าภาคสินค้าของเราเนี่ยถึงมือของผู้รับแล้วเนี่ยผู้รับจะต้องได้ของที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถใช้ได้นานๆ และสำหรับใครนะคะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่โปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้ากรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เราจัดโปรโมชั่นเลยส่งฟรีกันไปเลยค่ะ ในราคานี้คุ้มค่าแบบจุกๆเลย แต่ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ว่าจะไม่ได้โปรโมชั่น เราพร้อม support ลูกค้าเสมอ เราลดค่าขนส่งให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คุ้มค่าไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้มาลองใช้ของ Jiky House ดูมาเป็นลูกค้าเราดูนะคะ และจะได้รับรู้ถึงความคุ้มค่าที่เรามีให้ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวห้องน้ำห้าห้องแล้วนะคะ ฟังก์ชันใช้การใช้สอยเนี่ยก็จัดเต็มมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะดูผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Jiky House นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่นี่เลยค่ะ TikTok นะคะ YouTube Facebook แล้วก็ทักเข้ามาคุยกันได้ตามเบอร์ติดต่อนี้นะคะ พร้อมช่องทางที่เร็วที่สุดตอบไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไลน์แอดค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ